วัสดีตอนสายๆ อยู่สวีเดนจ้า ตอนนี้ก็ยายโสก็เข้าป่าเนาะจ้ะ เข้าป่า มาหาเก็บเห็ด มากับผู้ใดมื้อนี้ มากับพ่อใหญ่จ้ะ ให้พ่อใหญ่พามา เพราะว่าพี่ลาวบ่ว่างเนาะจ้ะ มาบ่ไกลบ้านดอกจ้ะ มาใกล้ๆ บ้าน หาไปอยู่ไปกินเนาะ ถ้าบ่ได้หลายก็ได้เนาะ คันได้หลายก็สิขายคือเก่าแหละจ้ะ ผ่านหมู่บ้านเขาเจ้าไป ไปลุ้นนำกันจ้ะว่าสิได้บ่เนาะ ตอนนี้ก็ยังย่างเข้ามาในป่าแล้วจ้ะพี่น้อง มีไหม มีไหม มาลุ้นนำกันจ้ะ ย่างไปนำทางหน่อยนี่แหละเนาะ แต่เก่าก็มีนำจั่งซี้ละจ้ะ เห็ดเผิ้งเห็ดหยัง พ้อเห็ดหยังก็เอาเด้อจ้ะมื้อนี้ บริเวณป่า พุ้นน่ะ เสียงนก เจอแล้วจ้ะ เจอแล้ว ดอกแรกแหกหมานจ้า พุ้น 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 อันดอกหนึ่ง เหลืองเออเฮออยู่พุ้นพี่น้อง ดอกบักใหญ่ ดอกใหญ่ๆ เลยพุ้นน่ะ โอ้ สมคือ สมคือจ้ะ อุ้ย พุ้น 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 พุ้นน่ะ ซ่อนอยู่นำเหอะนะพี่น้อง ซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่ โอ้ย งามเลยจ้ะ บ่ไกลทางอยู่จ้ะ นะ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ เสียงรถอันนี้วิบากเขาเจ้า เสียงรถ มาแล้ว ยุงมองแมงมองแมงมาแล้วจ้ะ อ้วนๆ สิก็เอารถจ้ะ ได้หน่อยก็เอาไปกิน ได้หลายก็เอาไปขายจ้ะพี่น้อง เป็นธรรมดาของยายโสจ้ะ เก็บกินเก็บขายจ้ะ ขายอย่างเดียว เอาเงินอย่างเดียวจ้ะ ได้หน่อยก็พอได้กินเนาะ ตุมุติมิจ้ะ ปื๊ด เบิ่งพี่น้อง เห็ดกำลังสิใหญ่เนาะ เห็ดถืกฝนแม่เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลย โอ้ย งาไม้ งาไม้ อุ้ย พี้ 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 อยู่ใกล้ๆ กัน อยู่ใกล้ๆ กัน โอ้ย เดี๋ยวนี้ยังเปิงซึงเลยจ้ะ เห็ดถืกฝน ไป ไป แม่นอีหยังขาวๆ นั่นน่ะ แม่นเห็ดบ่นั่นน่ะ เลี้ยวไปนะ ป๊าด อันนี้เป็นเห็ดหนังไก่ตัวนี้นั่น ได้แล้ว ได้แล้ว เห็ดหนังไก่บ่จ้าพี่น้อง เห็ดหนังไก่หรือเห็ดอีหยังก็แล้ว เอิ้นบ่คือกันเนาะ อุ้ย ได้เห็ดเมียแกงแล้ว เอาเบิด มื้อนี้เอาเบิด กำลังอ่อนๆ เลยจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง กำลังอ่อนๆ แซ่บๆ จ้ะ ยำปุดปุดปุด นี่อีกดอกหนึ่งอะ นี่อีกหนึ่งดอกจ้ะ ปาดขาออกก่อน ได้ ได้ นี่ใช่เห็ดอะไรเอ่ย นี่ เดี๋ยวเบิ่งขาเพิ่นก่อนจ้ะพี่น้อง โอ้ อันนี้บ่แม่นเห็ดกินเนาะ ย่างไปเรื่อยๆ จ้ะ เดินไปเรื่อยๆ จ้ะ ยายโสอยากให้เห็นบรรยากาศรอบๆ ป่าเนาะจ้ะพี่น้อง มาหาลุ้นซอยกันเด้อจ้ะเด้อ ลุ้นเห็ดนำกันจ้ะ พี่น้อง หมู่หนึ่ง อันนี้ออกอยู่เป็นแป้นเลยจ้ะนี่ เป็นแป้นเลย เก็บ เก็บ อันนี้อันอิหยังกินเพิ่นครึ่ง กินได้อยู่ เอาเลยจ้ะ นี่ก็กำลังดอก ดอกน้อยก็ขึ้นเสยจ้ะ ดอกน้อยก็พุ้นนะ โอ้ย ดอกน้อยกำลังขึ้นมา ฝนก็ยังตก ดอกน้อยก็ขึ้นมาเรื่อยๆ จ้ะ ป๊าด พี่น้อง จุ่มมี่แหม เบิ่งเนี่ย ดอกบักใหญ่ อุ้ย เบิ่งเนี่ย ปานว่าดอกดาวเรืองเอาโลดบาดที่เนี่ย ดาวเรือง สวีเดน อุ้ย พี่น้องเอ้ย สะออนนำยายโสบ่จ้ะนี่ เงานี่สิบ่ได้หลายขีดอยู่บ่จ้ะนี่ พุ้นน่ะ เอาเบิดเงาเลยได้อจ้ะนี่ เดี๋ยวมาจังได๋ค่อยเลี้ยงเออเหืออยู่จ้ะ แต่ดอกใหญ่ๆ นี่อีกหนึ่งจุ่มจ้า หนึ่งจุ่ม หนึ่งจุ่ม เปาะเตะแมะ ตะเปาะเตะแปะจ้ะ มันก็เอาไปเลยจ้า เก็บหน่อยไปหาหลายเนาะ เสียงถิ่มใส่กะคุพี่น้อง กะคุหมาน ถังหมาน โอ้ พอแล้วพี่น้อง อยู่ข้างขอนไม้นะ เห็นบ่คุณนะ ยายโสสิรื้อได้บ่นี่เด้อ คุณนะ ป๊าด คืองามแต่ว่า คุณแม่พี่น้อง โอ้ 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 เก็บก่อนเด้อ เก็บก่อนเด้อ เก็บก่อน เก็บก่อน เอาก่อนไม่รอแล้วว่าติ โอ้ย เต็มกำมือพี่น้อง เต็มกำมืออาญะเลยคุณนะ นี่คือสิฮื้อไม้ออก ฮื้อไม้ออกก่อน รื้อไม้ออกก่อน หมานอีกคือเก่าแล้วมื้อนี้ หมานแล้ว หมานแล้ว ใส่อีก สองดอก โอ้ ตัวนี้ก็ได้อยู่จ้ะ เก็บเอาเบิดโลด บ่ต้องให้เหลือดอก พุ่นอีกอัน ส้นอยู่ในอัน พุ่นน่ะ ในพุ่นน่ะ โอ้ย คืออยู่ในแต่อีแม่ข่อยเอ้ย เอาคือเก่า เก็บเห็ดกับป่าฮกป่าแปนพี่น้อง หาลางป่ากับแปน หาลางป่ากับฮกไป ผสมผสานกันไปจ้ะ นี่อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวรื้อหญ้าออกก่อน บุ้ย งามคัก นี่นะ นี่แหละคันพ้อก็เหลืองอ้อยห้อยจังซี่แหละจ้ะ เหลืองอ้อยห้อย ขนาดว่าอันเคยไปเอาหม่องใดว่าซั่นบ่รู้เรื่องเลย เคยไปเอาหม่องใดบ่รู้ เอาดอกนี้คือผู้ให้ตัวนี้ มันก็เอาโลดนี่ ขาเพิ่นงามก็เอาเลยจ้ะ สิจะใส่ได้ เอาเลย เอาเลยไปเลือกเอาที่บ้านเนาะ นี่ เอาเลยจ้า คลิปนี้ยายโสก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ย่างออกไปหารถก่อนจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every